สวัสดีครับพบกับผมบ่าวโอลูกเกษตรในช่องตามรอยเกษตรแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิงข้าวโพดนะครับ ที่ปลูกได้เก้าสิบห้ามื้อนะครับ ว่า เมล็ดสิเต็มสีงามส่ำใดนี่ครับ อันนี้บ่าวโอลองมาสำรวจเบิงนะครับ เม็ดเต็มดีครับแดงแต่ว่ายังบ่ทันแก่นะครับ เพราะว่าบ่ทันถึงอายุของเขา อายุของเขาที่เก็บเกี่ยวได้ก็คือร้อยสิบมื้อกับร้อยยี่สิบมื้อนะครับ บัดนี้มาเบิงว่า เป็นหยังต้องตัด ยอดข้าวโพดออกให้เหลือแต่ต้นนะครับ มีข้อดีข้อเสียหยังนะครับ ข้อดีเด้อครับของการตัดยอดข้าวโพดนี่ก็คือว่าหนึ่งเลย นะครับเฮ็ดให้ข้าวโพดเนี่ย อ่า เม็ดเต็มแห้งไวนะครับ ได้รับแสงจาก ดวงอาทิตย์นะครับ แสง ยู วี เต็มๆทำให้เมล็ดเนี่ย อ่า แก่ไวนะครับ เต็มไวแล้วก็ ปัญหาความชื้นน้อยลงนะครับ ถ้าเราเก็บไปจั่งซี้เราก็สิลดปัญหาเรื่องความชื้นนะครับ ก็คือขายได้เต็มนะครับ แล้วก็ เป็นหยัง ต้องตัดเบิด นะครับ ข้อเสียคือหยังนะครับ ข้อเสียนี่สิมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือว่า อ่าถ้าเราเอารถมาเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวสิบ่อยากเกี่ยวให้นะครับ เพราะว่า เขาย้านไอ้ ข้าวโพดเนี่ยมันหล่นนะครับ เพราะว่ามันบ่มีตัวค้ำของตัวใบเกี่ยวนะครับเฮ็ดให้ รถเกี่ยวนี่บ่บ่กล้ามาเกี่ยวเฮ็ดให้เราเราต้องเปลี่ยนวิธีการนะครับ เปลี่ยนวิธีการโดยการเก็บเมล็ดนะครับ แล้วไปขายเองนะครับ จะเฮ็ดให้เราเสียเวลานะครับ ถ้าผู้ใด มักเก็บเกี่ยวก็คือบ่ต้องตัดเด้อครับเด้อบ่ต้องตัดยอด ข้าวโพด นะครับ แล้วข้อดีข้อหนึ่งที่ตัดยอดก็คือว่า ไอ้ยอดที่ตัดนี่เอาไปเลี้ยงงัวได้ครับ เอาไปเลี้ยงงัวหรือเอาไปขายนี่ได้โลละบาทด้วยครับ นะครับ อ่าแล้วข้อดีของข้าวโพดเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับ มีโปรตีนอยู่ เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีไขมันอยู่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีลิกนินอยู่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ มีแคลเซียม ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีฟอสฟอรัส ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งทั่วๆครับเดี๋ยวบ่าวโอสิพาไปเลาะเบิ่งทั่วๆบริเวณข้าวโพดครับ ครับวันนี้พระโอกับสิมาเลาะเบิงนะครับ แผงข้าวโพดที่บ่าวโอปลูกไว้นะครับเด้อ ทั้งเบิด สามไร่หนึ่งงาน งานนี้ก็คือ บ่าวโอได้ตัดยอดออกไปนะครับ ตัดออกไปเอายอดเนี่ยไปไปให้งัวกินนะครับก็คือข้อดีนะครับ ส่วน งานนี้ก็คือว่า ตัดไปแค่แถวเดียวครับอีกแถวหนึ่งบ่ตัดเพราะว่าบ่าวโอเปลี่ยนแผนนะครับเพื่อที่เสียวรถเกี่ยวมาเกี่ยว นะครับก็เลยบ่ได้ตัดยอดออกไปนะครับเดี๋ยวรถเกี่ยวเพิ่นสิบ่เข้านะครับ นี่คือข้าวโพดที่ เก้าสิบห้ามื้อแต่บ่ได้ตัดยอดนะครับ แต่บ่ได้ตัดยอด นี่แหละครับมาเบิ่งรอบๆนี่ครับแปลงที่บ่ทันได้ตัดยอด กะสีต้นสูงนะครับ ใบก็เริ่มแห้งแล้วตอนนี้ก็คือว่า ใกล้ ฤดูกาลสิเก็บเกี่ยวแล้ว นี่ครับตัวนี้ฝัก แบบใหญ่เลยนะครับ ถ้าแกะเบิ่งกับเมล็ดกับสีแดงสีเต็มแล้วครับ นะครับ นี่ก็คืองานที่ตัดไปเนาะ ถ้าสิมองเห็นก็คือว่าสูงซ้ำกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งทั่วๆพี่น้อง นี่นะครับ พาเบิ่งทั่วๆครับ ตอนนี้ข้าวโพดอายุเก้าสิบห้ามื้อเลยครับ เก้าสิบห้ามื้อ ก็ถือว่าถ้า เก้าสิบห้ามื้อนี่ก็ถือว่าเริ่ม ตัดยอดตัดหยังออกได้เลยครับ นี่แหละครับ ข้าวโพดเก้าสิบห้ามื้อ ข้าวโพดเก้าสิบห้ามื้อ มาเบิ่งฟังพี่ครับ นี่แหละครับ ก็สิเห็นว่าต้นหนึ่งก็สิมีแค่ฝักเดียวเด้อครับเด้อ อืม ตัวนี้บ่าวโอใส่เมล็ดพันธุ์ แปซิฟิกสามสามเก้านะครับ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็สิฮู้ว่าบ่าวโอตั้งแต่คลิปแรกในการเพาะปลูกนะครับ คลิปสองสูตรเด็ดนะครับกำจัดหนอน นะครับ แล้วก็ หลายๆคลิป เอามาลงพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรเฮาได้เบิ่ง นะครับ นี่แหละครับ นี่ฟักนี่แบบใหญ่เลย นะครับแม่พี่น้อง ตอนนี้ราคาข้าวโพดกำลังขึ้นนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ปลูกอยู่ช่วงนี้ใกล้เก็บเกี่ยว ช่วงนี้ก็ถือว่าสิได้ราคาดีอยู่ครับ ตอนนี้บ่าวโอสิเก็บเกี่ยวช่วงเดือนเมษาครับ ช่วงต้นเดือน นะครับก็สิครบอายุในการปลูก หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อนะครับ เอาละครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ได้ด้วยครับ บ่าวโอสิมานำเสนอ สาระดีๆเกี่ยวกับการเกษตรให้พี่น้องชาวเกษตรได้เบิ่งกันครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ